누구나 성공하고 싶습니다. 다만 어떻게 해야 성공하는지 방법을 모를 뿐이죠. 저희가 찾은 방법은 간단합니다. 이것저것 따지면서 재지 말고 불안해 하지도 말 고
อย่าหาข้อแก้ตัว อย่าหาสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
일 단 움직이는 것.
Если ничего не делать,
เราสามารถทำได้
ничего не произойдет.
처음 애터미를 시작했을 때 쉬는 잠 하나도 없었 습니다.
ตอนแรกที่ผมเริ่มธุรกิจ Atomy นั้นผมก็
가족들의 반 대와 친구들의 조롱,
เครียดเช่นเดียวกันครับ
어쩌다 거기까지 갔냐는 비아년 거림에 상처 도 많이 받았 습니다.
ผม คร่ำครุ่นคิดกังวลอยู่ตลอดเวลาว่าจะสามารถทำได้ไหมแต่
하지 만 성공 이라는 목표는
ผมมีเป้าหมายที่อยากจะประสบความสำเร็จทำให้ผมได้เริ่มลงมือปฏิบัติขึ้นมาครับ
저를 움직 이게 했 습 니다. 성공으로 가는 지름길이 없다면 익숙한 길 대신 가야 할 길을 가자.
С абсолютной решимостью мы наполнили наши чемоданы продукцией Atomy и полетели в разные страны мира. Украина, Казахстан, Кыргызстан, Россия, Европа, в любую точку мира, чтобы продвигать Atomy.
아직 그 나라는 해외 법인도 없잖아. 말도 안 통하고 아는 사람도 없는데 너무한 짓 아냐?
ประเทศที่ยังไม่เคยทำมาก่อนหมายความว่าจะไม่ประสบความสำเร็จหรอจริงๆไม่ใช่ครับ
안 되는 이유 에 귀 기울이기 보다 는
ผมว่าไม่ใช่อย่างนั้น
가능 성을 보 고 도전했습니 다.
อย่างนั่นแหละคือโอกาสที่ดีที่เราจะไปเริ่มต้นก่อน
어려 운 길 일수록
ถ้าเราไปเริ่มต้นก่อน
많은 사 람들이 관 심을 주게 되 고
เราจะได้ประสบความสำเร็จก่อน นี่คือความตั้งใจของผมครับ
그 럴 수록 저의 가능성은 더욱 커 졌으니까 요.
การหาความเป็นไปได้ในความเป็นไปไม่ได้
성공에 대한 믿음 과 확신이 있었기 에
ก็จะทำให้
1년에 월 13만 원을 버 고
ยากมากๆเลยครับว่า
시간 낭비하지 말고 다른 일이나 하라는 말을 들어 도
จะเป็นไปได้หรือไม่แต่ถ้าเราตั้งใจอย่างไม่ย่อท้อแล้ว
주 저리지 않았습 니다. 오 히려
ไม่ต้องกลัวความผิดพลาด
더 빠르게 달렸습니다.
ล้มแล้วลุกใหม่
낯선 나라에서 야간 열 차 침대 근 무로
แม้ว่าจะเป็นประเทศที่เราไม่เคยไปมาก่อนไม่รู้จักมาก่อนไม่เคยมีธุรกิจนี้มาก่อน
늦잠을 자 면서 도 애터미를 알 릴 사 람이 한 명이라도 있으 면
Atomy เปิดทางให้เราสามารถ
기꺼이 달려갔습니다.
เริ่มต้นได้กับทุกๆที่ครับ
Нас мотивирует и дает силы идти конечная цель успеха.
ถ้าเรามีความหวังครับ
Теперь с нами партнеры со всего мира. Друзья, там, где вы идете, это новый путь.
움직이세요. 여러분의 성공에 대한 목 표가
เพียงแค่เริ่มต้นทำ
여러분 을 움 직이게 만듭니 다.
พวกเราทุกคน จะสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ
그럼 발표하겠습니다. 뉴 크라운 마스터
เอาละครับ ถึงเวลาของ New Crown Master คิมมุนยอมและ
야!
ทารยาครับ
모든 회원분들께서는 오늘의 뉴 크라운 마스터님을 향해
วันนี้มี New Crown Master แจ้งเกิด
뜨거운 박 수 부 탁드립니 다.
ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
축하해 주시면
ขอเสียงปรบมือต้อนรับผ่าน Blue Carpet หรือพรมสีฟ้านี้ด้วยนะคะบน
뉴 크라운 마스터님이
พรมที่สวยงามในวันนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ
뒤를 걸어나오 시 면서 애터미 가족분들과 한 분 한 분 인사를 나누고 계시는데요.
สามารถเดินทักทายโบกมือทักทายและปรบมือกันได้ด้วยความอบอุ่นเลยนะคะ ทั้งสองท่านกำลังเดินมาบนเวทีนี้ค่ะ
계신 애터미 모든 가족분들이 박수와 함께
ขอเสียงปรบมือเสียงดังๆ
마음을 다해
เพื่อเป็นกำลังใจและแสดงความยินดีกับทั้งสองท่าน New Crown Master คนใหม่ในวันนี้ค่ะ ทั้งคิม
걸으시면서
ยอนชอลและก็คุณทารยาด้วยค่ะ ทั้งสองท่านกำลังเดินอย่างสง่างาม
이제 무대에 오르 셔서
ขึ้นมาบนเวทีแล้วค่ะ
크라운 리더스 클럽 분들과 임페리얼 마스터분들과 함께 인사를 나누겠습니다.
ก็จะมาทักทายกับ Imperial Master ด้านหลังนะคะ ทักทายจับมือกันได้เลยค่ะ
네, 회원분들께서는 더 뜨거운 박수로 무대에 계신 뉴 크라운 마스터님을 축하해 주시기 바랍니다.
ยินดีด้วยกับทุกๆคนนะคะ
영광스러운 이 순간을 지켜보는 전 세계 애터미 회원분들도 꿈을 더욱더 생생하게 그리는 계기가 되셨으면 좋겠습니다.
ค่ะ อยากให้พวกเราทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ
축하의 박수를 보내주십시오.
ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านด้วยค่ะ
그럼 승급 트로피 수여가 있겠습니다.
ต่อไปให้เป็นถ้วยรางวัลนะคะ
중앙으로 와주시고요. 회원 성명 김문겸 and
คิมมุนคยอนและคุณทารยานะคะ
귀하는 애터미
ด้วยความ
선구자로 서
มุ่งมั่นตั้งใจและประสบความสำเร็จอย่างไม่ย่อท้อด้วยเกียรติคุณจาก
꿈꾸는
บริษัท Atomy จากท่านประธานปักฮันกิลนะคะ ขอให้เราตั้งใจอย่างไม่หยุดยั้งต่อไปค่ะ จากท่านประธานปักฮันกิลค่ะ
이 트로피를 수여합니다. 애터미 주식회사 회장 박한길 축하드립니다.
ยินดีด้วยค่ะกับทั้งสองท่านค่ะ
꽃다발과 승급 트로피가 전달됐습니다.
ทั้งถ้วยรางวัลนะคะ รวมถึงดอกไม้วันนี้สง่างามไม่แพ้ทั้งสองท่านเลยค่ะ
기다리시는 승급 프로모션 현금 3억 원 증정 식이
ต่อไปนะคะเป็น
있겠습니다.
พิธีมอบรางวัลค่ะ
프로모 션 3억이 전달됐습니다.
และกับเงินสดด้านหน้าเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
네,뉴 크라운 마 스터님의 탄생을 축하하는 마음으로 여러분 다시 한번 큰 박수 부탁드 립니 다.
ขอเสียงปรบมือให้กับ New Crown Master แจ้งเกิดในวันนี้ทั้งสองท่านเลยค่ะ
마지 막으로 무 대에서 기 념사진 촬영하시겠습니 다.
ต่อไปเป็นการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันนะคะ
무 대에 계신 모든 분 들 위해 가운데로 모여주시기 바랍니다. 정면 보시고요.
มองด้านหน้านะคะ
하나, 둘, 셋. 애터미.
네, 다시 한번 큰 박수 부탁드립니다.
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยค่ะ
한 번 더 이 추 억을 사진으로 남기겠습니다. 하나,
เป็นภาพแห่งความประทับใจนะคะ
둘,
ถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
네, 이어서 김문겸 and 김타냐 뉴 크라운 마스터님 의 승 급 소감 을 듣도록 하겠습 니다.
คิมมุนยอลนะคะและคุณธารยานะคะ เดี๋ยวเรา มาฟังได้เลยค่ะ
네, 얼마나 영광스러울까요? 두 분의 스피치를 듣도록 하겠습니다.
สวัสดีครับ
전 세계를 품고 싶은 뉴 크라운마스터 김문겸 탈야입니다.
ผมคิมมุนยอนและคิมทารยา New Crown Master วันนี้ครับ
안녕하세요. 러시아로 소감을 이야기하겠습니다.
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวฉันขอพูดเป็นภาษารัสเซียนะ
2 года назад
คะ
на этой сцене нас поздравляли как роял мастеров, а теперь мы стали краун-мастерами. Очень приятно снова с вами увидеться.
2 ปีก่อนฉันได้เริ่มทำธุรกิจนี้ ฉัน มีความรู้สึกว่าฉันก็ไม่คิด
У меня нет таланта или каких-то
ว่า มันจะเป็นจริงได้ค่ะ
особенностей
ว่าฉันจะได้เป็น Crown Master ในวันนี้
найти Как достичь успеха, я вам отвечу так.
ฉันรู้สึกว่าฉันมีความสุขและตื้นตันใจมากจริงๆเลยค่ะ
Во-первых, никогда не сдавайтесь.
จริงๆฉันไม่ได้มีความ
Во-вторых,
สามารถพิเศษใดๆ
идите к своей мечте. В-третьих,
มากมายเลย แต่ฉันแค่
любите каждого человека и возьмите ответственность за
สิ่งที่ฉันตั้งใจเลยอย่างเดียวเลยก็คือฉันจะไม่ยอมล้มเลิกหรือยอมแพ้ค่ะ
Если вы искренне практикуете эти вещи,
นั่นแหละจะทำให้ฉันประสบความสำเร็จค่ะ
любой может добиться успеха. Это реальность.
อย่างที่สองคือฉันต้องมีความ ฝันค่ะและอย่างที่สามฉันต้องมีความรักและใส่ใจ
Вы тоже все сможете.
ทั้งสามอย่างนี้จะทำให้
И
ฉันประสบความ
я также очень хочу, чтобы участники из моей родной страны, Украины, смогли не только пользоваться продукцией,
สำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ทุกคนลองคิดตามค่ะว่ามันจะเป็นจริงได้นะ คะถ้าเรามี3อย่างนี้ประกอบด้วยกัน มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ มีความตั้งใจและมีความรัก
но также стать дистрибьюторами и
เราสามารถที่จะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจอะโทมี่อย่างแน่นอนค่ะ
свои мечты Также партнеры наших стран Грузия, Азербайджан,
และสุดท้ายนี้นะคะดิฉันอยากให้ทุกๆคนรักอะโท
Кыргызстан, Узбекистан, Армения и другие неоткрытые страны.
มี่นะคะ เหมือนกับดิฉันด้วยค่ะ
И также с большой благодарностью
ไม่ว่าฉันจะอยู่ในพื้นที่ในรัสเซียอยู่ที่
каждому партнеру и особенно тем,
ยูราเซียนะคะ ที่ค่อนข้างห่างไกล
кто сейчас в этом зале
คิดดูสิคะ ฉันยังสามารถอยู่บนเวที
из далеких стран на Академию Успеха.
นี้ต่อหน้าทุกๆคนที่นี่ได้เลยค่ะ
Я вас люблю
ฉันรักทุกๆคนค่ะ ฉันรักธงสีฟ้าอมเขียวของประเทศฉัน
сердце люблю.
ฉันรักอะโทมี่ของ
Вам большое спасибо за вашу любовь
ฉัน ฉันรักครอบครัวของฉัน ฉันรักสามีของฉันค่ะ
к Атоми. Также люблю своих родных, родителей, семью.
และอนาคตค่ะ ฉันก็จะตั้งใจมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นค่ะ
감사합니다.
คำซาฮัมนิดะ ขอบคุณค่ะ
이 자리에 서게 돼서 정말 영광입니다.
ฉันมาถึงจุดนี้เนี่ยฉันเลยรู้สึกว่ามันยากนะแต่
항 상 회원들 의 마 음을
ผมรู้สึก
하나하나 살피시고 행동으로 보여주시는
มีเกียรติมากๆเลยนะครับ
회장님.
แล้วฉันก็ขอบคุณท่านประธานมากๆเลยนะครับ
제가 배 워서
ผมได้ทำตามที่ท่านประธานบอกทุกๆอย่างผมตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จไปตามที่ท่านประธานบอกครับ
크라운 마스터가 된 것 같습니 다. 회 장님 께 진 심으로
ฉันรู้สึก
감사의 박수를 보내드리고 싶 습니다.
ขอบคุณ ท่านประธานพักฮันกินมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้ท่านประธานหน่อยครับ
다단계 사업은 절대 하지 않겠다는
แล้วก็บางครั้งอาจจะคิดว่าอะไรมันเป็นไปไม่ได้แต่เราอย่าคิดแบบนั้นนะครับ
저의 애터미를
Atomy ธุรกิจนี้
스폰서이자 파트너로서 함께해 준
เรา เพียงแค่ตั้งใจมีสปอนเซอร์มี partner
고맙고 사랑한다는 말을
ถ้าเรารักและเราขอบคุณเราไปด้วยกันจริงๆเราสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ
오늘 이 자리에 오기까지
และวันนี้
정말
ที่ได้มาอยู่
시간도 많이
ที่นี่ในวันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นเวลาที่มีค่าของผมมากเลยครับ
다단계를 하냐는 주위의 비아냥거림과
บางครั้งอาจจะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้
수당이
แต่
13만 원밖에
ลองคิดดูครับผมใช้เวลาประมาณ3ปีกับ Atomy 130,000 วอนต่อเดือนตอนนี้กลายเป็น10ล้านวอนต่อเดือนผม
하지만
ได้เป็นสมาชิก Leader Club ด้วยเงินมากกว่า100ล้านต่อปีครับ100ล้านวอนต่อปีครับ
보면서 이렇게 다짐했습니다.
นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมฝัน
저 팔봉산을 한 달에 한 번 36번 보면 나는 분명히 성공한다.
ผมคิดว่าแน่นอนถ้าเราตั้งใจเราจะประสบความสำเร็จแค่ไม่ล้มเลิกครับ
올 13만 원이 1000만 원이 되었고
ภายใน3ปีที่ผมบอกได้ 130,000 วอนต่อเดือนกลายเป็น10ล้านวอนต่อ
드디어 연봉 4억
เดือนได้และสุดท้ายแล้วเราจะผมคิดว่า4ปี8เดือนผมจะเข้าสู่ Crown Leader Club ด้วยเงินเดือนมากกว่า400ล้านต่อปีล้านวอนต่อปีครับขอบคุณครับ
3년 동안
และภายในเวลา3ปีเพียงแค่เราขอบคุณวิธีการคิดที่เราเปลี่ยนไปมีวิธีคิดหรือ system ที่ดี
바꾼 덕분에
และขอบคุณท่านประธานปักฮันคิวที่ทำให้ผมตั้งใจแล้วก็สู่ธุรกิจระดับสากลระดับ global ระดับโลกไปยังประเทศที่ยังไม่เคยมีมาก่อนได้
원동력이 되었습니다.
นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมจะประสบความสำเร็จ
인생 시나리오가
ได้สำหรับผม Life Scenario หรือการเขียนแผนชีวิตของผมเป็นแรงผลักดันให้ผมในการประสบความสำเร็จคือเบื้องหลังความสำเร็จของผมจริงๆครับ
동기부여가
ผมมีแรงจูงใจที่จะวิ่งแบบไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดครับและด้วยความหวังว่าผมจะประสบความสำเร็จ
직접 서명해 주신
ผมมั่นใจครับว่า Life Scenario ของเราทุกคนมีแน่นอนครับ
진심으로 감사의 말씀을
ผมขอบคุณ <coughs> คุณยองคุณดกและคุณยองมากๆเลยนะครับที่อยู่กับผมด้วยความจริงใจครับ
직접 서명한 인생 시나리오를 받은 수많은 글로벌
ทุกๆคนจะมี Life Scenario ของตัวเองเราอย่าลืมมีแบบแผนในชีวิตของตัวเองและเราต้องบรรลุเป้าหมายให้ได้ด้วยนะครับ
어디 계신가요?
ทั้ง3ท่านที่ผมกล่าวชื่อเมื่อสักครู่อยู่ตรงไหนนะครับ
네. 감사합니다.
ขอบคุณทั้ง3ท่านทุกคนนะครับ
애터미에서 성공하기에 인생 시나리오 작성은 정말 중요합니다.
สิ่งที่สำคัญอย่าลืมเขียน Life Scenario หรือแผนชีวิตของเราเองนะคะ เพราะว่าจะกำหนดอนาคตที่มีเป้าหมายของเรา
분명히 하고
ต้องมีอย่างแน่นอน ห้ามหยุดยั้ง
끊임없이 대기 쓴다면
ถ้าเราตั้งใจอย่างมุ่งมั่น
반드시 우리가 원하는 인생
แน่นอนครับ เราสามารถมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบได้ ถ้าเราไม่ยอมแพ้ครับ
전 세계를
และ
가슴에 품고 싶다는 저의 꿈은
ยังสามารถที่สู่ระดับโลกหรือระดับสากลได้อีกด้วยครับ
작년 2022년도에는 50일 동안 유럽 8개국을 신혼여행처럼
ปีที่แล้วปี 2022 ผมก็ได้ไปฮันนีมูนเดินทางกับภรรยาของผมได้ไปเที่ยวที่อยากไปได้ไปทานอาหารอร่อยๆที่เราอยากไปเหมือนกับไปฮันนีมูนอีกครั้งหนึ่งเลยครับ
도시마다 돌아다니며
ได้เดินทางไปหลากหลายเมืองหลากหลายประเทศในปีที่แล้ว
행복했습니다.
ผมมีความสุขมากๆและผมก็ยังอยากไปอีกครับ
독일에서 만난 한 파트너의 말이 아직도 생생하게 떠오릅니다.
นี่คือความคิดที่ผมมีอยู่ตลอดครับ
독일 생활에서도 카자흐스탄에 사시는 부모님께 도움을 주지 못했지만
แม้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอาจจะไม่สามารถตอบแทนบุพการีหรือพ่อแม่ได้เต็มที่ แต่ตอนนี้ผมสามารถทำได้อย่างเต็มที่ภรรยาของผมก็สามารถทำได้อย่างเต็มที่ครับ และแน่นอนครับ ผมและภรรยาของผมจะสามารถประสบความสำเร็จในอนาคตอีกอย่างแน่นอนครับ
애터미 회원 여러분,
และพวกเราทุกคนเช่นเดียวกัน
열정과 에너지를
เพียงแค่เรามีความตั้งใจมุ่งมั่นมี passion มีความตั้งใจอย่างไม่หยุดยั้ง คุณจะไม่มีวันล้มเลิก คุณจะไม่มีวันยอมแพ้ ถ้าคุณอยู่กับ Atomy คุณจะไม่กลัว และชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จได้เพียงแค่มี Atomy อยู่ด้วยกันเสมอครับ อยากให้พวกเราทุกคนตั้งใจก้าวผ่านความกลัวเหล่านี้ ด้วยความจริงใจและจริงจังจะประสบความสำเร็จ อย่างแน่นอน Atomy
Спасибо, спасибо большое.
네, 전 세계에 애터미의 깃발이 휘날릴 그때까지 김문겸 and 타랴
ขอบคุณครับ คุณคิมมุนกอและคุณคิมทา